Crumbl แบรนด์คุกกี้ที่อยากสร้างความประทับใจให้คนกินครับ แต่ไม่ใช่แค่รสชาตินะฮะ สวัสดีครับ ผมจอห์นเฉลิมวงศ์ก่อร่างสร้างแบรนด์วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง Crumbl ครับ คุกกี้สุดฮิตจากอเมริกานะครับ ที่มาพร้อมแนวคิด It's not a cookie หรือฉันไม่ใช่แค่คุกกี้นะกำลังฮิตสุดๆในอเมริกาตอนนี้นะครับทำไมเขาถึงกลายเป็นคุกกี้อันดับหนึ่งถึง เจ็ด ปีซ้อน เขาทำการตลาดยังไงฮะ คุกกี้ Crumbl นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะคุกกี้แบรนด์นี้นะครับเขาดังมากๆใน ไอ จี และ TikTok เรียกว่าเป็น Instagrammable Cookies และ the most recognizable cookies brand in the ยู เอส เหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับแบรนด์ Crumbl Cookie กันก่อน แบรนด์ Crumbl นะครับ ก่อตั้งโดย Jason McGowan และ Sawyer Hemsley แต่แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วครับ เพราะพวกเขาไม่ได้เป็นเชฟเลยฮะ หรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับอาหารมาก่อนเลย ทั้งคู่นะครับ เรียนจบสายเทคโนโลยีและ marketing ด้วยซ้ำ แต่พวกเขานะครับแค่ชอบกินคุกกี้มากๆ มากจนมีความฝันครับ ที่จะทำช็อกโกแลตชิพคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกให้คนได้กินกัน และพอคิดได้แบบนั้นเนี่ยก็เริ่มลองผิดลองถูกครับทำคุกกี้กันเองจนเสียเงินกว่าพันดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทในปัจจุบันนะครับ ในการทดลองคิดสูตรคุกกี้ของตัวเอง และได้เอาความรู้จากสิ่งที่เรียนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย tech หรือความรู้ด้าน marketing มาประยุกต์ใช้กับการสร้างแบรนด์ Experience ช่วยดึงดูดความสนใจให้กับลูกค้าครับ เรื่องการสร้างแบรนด์นะครับก็เป็นโจทย์คลาสสิกของเจ้าของแบรนด์หรือผู้ประกอบการนะครับ เพราะว่าการสร้างแบรนด์นะครับจะเห็นผลได้เนี่ยต้องใช้เวลา ดังนั้นมันจะเห็นผลในระยะยาวนะครับ การสร้างแบรนด์นะครับไม่ใช่ว่าเป็นการตั้งคำถามว่าลงไปแล้วขายได้เท่าไหร่ยอดขายขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าถามแบบนั้นแปลว่าคุณห่วงแต่ยอดขายนะครับ อย่าสร้างแบรนด์เลย การสร้างแบรนด์นะครับต้องใช้ศรัทธาและมีความเชื่อครับในมูลค่าของแบรนด์ โดยก่อนจะเปิดขายนะครับ พวกเขาได้ทำ A and B testing นั่นก็คือการทำคุกกี้ชนิดเดียวกันขึ้นมา สอง สูตร ใช้วัตถุดิบต่างกันไล่ไปทีละวัตถุดิบนะครับ จนได้คุกกี้ที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพที่คนส่วนใหญ่ชอบจากนั้นนะครับเมื่อได้สูตรที่อร่อยแล้วเจสันและซอเยอร์นะครับก็เริ่มเปิดขายคุกกี้ร้านแรกครับที่เมืองโลแกนรัฐยูทาห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้านของพวกเขานะครับเริ่มเปิดขายด้วยคุกกี้เพียงแบบเดียวเท่านั้นครับคือ Milk Chocolate Chip Cookie ซึ่งไม่ใช่แค่ขายคุกกี้ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่เขายังมาพร้อมคอนเซปต์ครับว่า Memorable Experience Cookie นะครับหรือการสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจในการรับคุกกี้จากร้านเขาครับโดยเขาได้สร้างร้านคุกกี้นะครับที่ลูกค้าสามารถเห็นทุกขั้นตอนและวัตถุดิบที่นำมาใส่ในคุกกี้ได้นะครับแบบ real time เลยตั้งแต่ทำจนเสิร์ฟจนถึงมือลูกค้า อันนี้ถือว่าแปลกใหม่และน่าสนใจมากนะครับการโชว์ให้เห็นขั้นตอนการทำคุกกี้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่เอาเข้าไปอบจนกระทั่งเอาออกมาแล้วก็เสิร์ฟ ผมว่าหลักการแบบที่เป็น naked kitchen นะครับหรือครัวแบบเปลือยแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับเฉพาะในร้านซูชิที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับหรือในไทยก็แล้วแต่ หรือเราจะเห็นในพวกครัวของ Fine Dining บางที่นะครับที่เขาเป็นครัวเปิด ให้เห็นทุกขั้นตอนของการทำอาหารครับ ผมว่าระหว่างที่ดูเราก็ยิ่งอยากกินนะฮะ แล้วพอได้คุกกี้มาเนี่ยมันแทบจะยิ่งเป็นประสบการณ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันทำให้กินคุกกี้ยิ่งอร่อยขึ้นฮะ แต่เจสันกับซอเยอร์นะครับ เอาวิธีนี้มาใช้กับร้านคุกกี้เป็นจุดขายแบรนด์ได้เลย และมีคนที่มานะครับก็สามารถมาถ่ายทำคอนเทนต์มาที่ร้านแล้วถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลเป็น ยู จี ซี ได้ด้วย พวกเขาได้ทำ weekly rotating menu นะครับหรือการสลับเมนูทุกสัปดาห์ นั่นคือพวกเขาจะมีเมนูที่เปิดขายตลอดเพียง สอง เมนูเท่านั้นนะครับคือ Milk Chocolate Chip Cookie ที่เป็นเมนูแรกและ Chill Pink Sugar Cookie นะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยเมนูอื่นๆนะครับนอกจาก สอง อันนี้จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในทุกสัปดาห์นะครับ และยังมีการคิดเมนูใหม่นะครับเพิ่มในแต่ละสัปดาห์อีกด้วย ซึ่งพวกเขานะครับจะประกาศเมนูใหม่ในโซเชียลนะครับของพวกเขาเท่านั้น ถือว่า Crumbl นะครับมีวิธีการที่ทำให้คนเนี่ยเข้าไปเช็คและดูคอนเทนต์ในโซเชียลเพจของเขาที่ฉลาดมาก ๆ ครับ เพราะถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าจะมีคุกกี้อะไรออกใหม่ ก็ต้องกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดครับ เพราะ weekly rotating menu หรือเมนูหมุนเวียนของเขาเนี่ยจะมีขายแค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น หมดแล้วหมดเลยไม่มีการทำซ้ำนะครับ ถึงแม้ขายดี เป็นการตลาดที่ฉลาดมาก ๆ ที่ทำให้คนติดตามครับ ต้องรีบตัดสินใจด้วย การตลาด weekly rotating เมนูนี้นะครับทำให้ ไอ จี ของ Crumbl มีคนติดตามกว่า สี่จุดสี่ ล้านคนครับ และใน TikTok กว่า เจ็ดจุดเก้า ล้านคน แถมเทคนิคนี้นะครับยังทำให้คนไม่เบื่อครับทำให้คนรอลุ้นครับว่าจะมีรสชาติใหม่ๆ ออกมาสัปดาห์ไหน ความตื่นเต้นเนี่ยจะมีให้กับแบรนด์ตลอดเวลาแน่นอน และมีการบอกต่อด้วยนะครับ หรือแนะนำเพื่อนให้เพื่อนไปกินรสที่ตัวเองคิดว่าน่าสนใจด้วย การบอกต่อนี่แหละครับคือการสร้าง ยู จี ซี ชั้นดีเลยนะครับแบบออร์แกนิก เห็นไหมครับว่ามีทั้งคอนเทนต์ที่แบรนด์เป็นคนทำมีทั้งคอนเทนต์ที่ผู้บริโภคเป็นคนทำดังนั้นไม่แปลกเลยฮะว่าจะเกิด engagement นะครับที่เกี่ยวกับแบรนด์ Crumbl เนี่ยเป็นล้านๆเลยฮะ Crumbl นะครับยังทำคอนเทนต์วิดีโอลงใน YouTube ให้เหล่าเซเลบคนดัง หรือแม้แต่เด็กๆนะครับมารีวิวคุกกี้ที่เวลาออกใหม่ทุกสัปดาห์นะครับ ที่สำคัญ Crumbl นะครับยังเกาะกระแส Real Time ครับ วันสำคัญหรืออีเวนต์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น จะเอามาปรับเป็นรสชาติใหม่ๆ ให้กับคุกกี้ในร้านของเขา เช่นรส Mellow Cream featuring Lucky Charms ในการฉลองวันเซนต์แพทริกนะครับ หรือ Cookies and Cream Milkshake featuring Mini Oreo ในวันเกิดของแบรนด์ Oreo อีกด้วยครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับคนที่จะทำคอนเทนต์ให้แบรนด์ตัวเองนะครับ การเกาะกระแสเนี่ยจะทำให้คอนเทนต์ที่เราทำแล้วตรงกับกระแสนั้นๆเนี่ย ง่ายครับที่ consumer จะให้ความสนใจนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติถ้ามีเทศกาลลอยกระทง เทศกาลปีใหม่ หรือสงกรานต์ก็แล้วแต่ เรารู้สึกว่าแบรนด์ของเราสามารถมี activity หรือกิจกรรมทางการตลาดบางอย่างนะครับ ที่ไปเกี่ยวข้องกับกระแสนั้นๆได้ ขอให้รีบทำครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์โปรโมทเยอะๆได้เลยครับ อีกกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับ คือเมนูจากคอมเมนต์ของลูกค้าครับ เช่นคุกกี้ Galaxy Brownie ที่มาจากคอมเมนต์ว่าอยากกินรสชาติแปลกๆ จากทาง Crumbl บ้าง ซึ่ง Crumbl ก็ไม่รอช้าครับ ที่จะทำตามคำเรียกร้อง จนตอนนี้นะครับ Crumbl สร้างสรรค์เมนูรสชาติคุกกี้ออกมาแล้วกว่า สองร้อย แบบครับ อันนี้ผมถือเป็นเรื่องแปลกนะครับ ไม่ค่อยพบเห็นแบรนด์ที่ฟังแล้วบ้าจี้ทำตามคอมเมนต์ของลูกค้าในโซเชียลนะครับ แบบนี้นะครับยิ่งทำให้ลูกค้าเกิดแบรนด์ loyalty ครับรักแบรนด์ตายเลยครับ ข้อดีอีกอันนะครับคือต่อยอดเมนูคุกกี้ได้ไม่รู้จบครับ เพราะบางทีเนี่ยเจ้าของแบรนด์หรือทีมงานอาจจะตันนะครับ คิดไม่ออกไม่มีไอเดียของเมนูใหม่ๆแล้ว แต่เมื่อแบรนด์นะครับอย่าง Crumbl รู้จักฟังนะครับแล้วก็หยิบ Creative Idea ดีๆ จากเหล่าคอมเมนต์ในโซเชียลแบบนี้นะครับทำให้ได้สูตรทำคุกกี้ใหม่ๆกว่าล้านสูตรขึ้นมา ผมว่าดีมากครับ แบรนด์มีของใหม่ตลอดโดยไม่ต้องเหนื่อยคิดคนเดียว Packaging Design นะครับของ Crumbl ก็ถือเป็นไอเดียการตลาดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง และได้กลายเป็น the most recognizable cookie brands in the ยู เอส นะครับหรือเป็นแบรนด์ที่คุกกี้ที่คนจดจำได้มากที่สุดในอเมริกานะครับ Packaging ของ Crumbl เป็นสิ่งที่น่าจดจำมากครับ เพราะกล่องสีชมพูนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญแน่นอนครับหรือฮิตขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ เพราะทางแบรนด์นะครับเขาตั้งใจและคิดมาอย่างดีครับว่ามันจะต้องดูดีน่ารักจนอยากถ่ายลงโซเชียลมีเดียเขาดีไซน์กล่องมาแบบ perfect fit เลยครับหรือพอดีกับคุกกี้แบบลงตัวสุดๆนะครับเพราะคุกกี้จะสามารถวางต่อกันเรียงรายสวยงามอยู่ในกล่องนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ แล้วพอลูกค้าเปิดมานะครับก็จะเห็นคุกกี้วางเรียงอย่างวิจิตรครับ สุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือแอปพลิเคชันของ Crumbl ครับ โดยแบรนด์นี้เขามีแอปของตัวเองที่ชื่อ Crumbl เป็นแอปที่ Crumbl ภูมิใจมาก ๆ ด้วย เพราะ ซี อี โอ ของแบรนด์นะครับ เรียนจบด้าน tech มาโดยตรง เลยสร้างแอปที่เป็น one of the most popular apps นะครับ หรือเป็นแอปที่มีคนดาวน์โหลดมากที่สุดในหมวดอาหารใน App Store เลยครับ การสร้างแอปนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นคุกกี้เนี่ยถือเป็นเรื่องยากมากนะครับ อย่างที่เราทราบกันคุกกี้ไม่ใช่ของที่คนจะเข้าแอปซื้อกันบ่อยๆ หรือซื้อกันทุกวันนะครับ ดังนั้นการสร้างแอปคุกกี้ขึ้นมา แล้วจะมากินพื้นที่ในโทรศัพท์นะครับ pop up เป็นแอปอีกสักอันหนึ่งเป็นเรื่องยากครับ แต่ Crumbl นะครับมีเทคนิคการตลาดที่ดีที่ทำให้แอปของเขาเกิดครับ โดยอย่างแรกที่น่าสนใจของแอปนะครับคือหน้าแรกครับจะเห็นเลยว่า weekly เมนูสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง พร้อมภาพคุกกี้นะครับ และเราสามารถกดสั่งได้เลย และแต่ละรสชาติลูกค้ายังสามารถให้เรตติ้งและรีวิวคุกกี้แต่ละเมนูได้ด้วย เป็นข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจให้กับคนที่สนใจคุกกี้คนอื่นๆได้ด้วยครับ ซึ่งการดูรีวิวเรตติ้งนี้เนี่ยจะเป็น Exclusive Feature นะครับที่มีเฉพาะในแอปเท่านั้น นี่ก็เลยกลายเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้คนอยากดาวน์โหลดแอป Crumbl Cookie มาใช้ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับในแอปที่น่าสนใจก็คือ Cookie Journal ลูกค้าสามารถเก็บแต้มนะครับเพื่อแลกคุกกี้ฟรีและบันทึกการกินของเรานะครับเราจะรู้ได้เลยว่ากินไปแล้วกี่แบบจาก สองร้อย กว่าเมนูของ Crumbl นะครับพร้อมบริการเขียนคำอวยพรและวิดีโอแทนใจลงในแอปนะครับเป็นกิมมิคเล็กๆที่น่ารักด้วย ไม่แปลกครับที่แอป Crumbl เนี่ยจะมีคนดาวน์โหลดไว้ใช้มากมายทั่วโลกนะครับเพราะฟีเจอร์น่าสนใจหลายอย่างอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบันทึกการกินของเราว่าเรากินเมนูอะไรไปแล้วบ้าง สะสมแต้มนะครับหรือใช้สั่งเป็นของขวัญให้กับเพื่อน แต่ที่สำคัญสุดๆนะครับก็คืออัปเดตครับว่าเมนูใหม่ประจำสัปดาห์คือคุกกี้อะไรครับ แบรนด์ไหนที่ยังลังเลนะครับว่าเอ๊ะเราควรจะมีแอปบ้างดีไหมนะดู Crumbl เป็นตัวอย่างครับว่ามีแอปแล้วเขาไม่ได้มีไว้แค่ขายคุกกี้อย่างเดียวเท่านั้น ครับและทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Crumbl ที่เราคุยกันไปในวันนี้นะครับทำให้เห็นชัดครับว่าแนวคิดทางการตลาดที่เรียกว่า memorable brand experience นะครับหรือการสร้างความประทับใจนะครับสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นแนวคิดที่ Crumbl ใช้นะครับแล้วยึดถือไม่ว่าจะเป็นการทำเมนู การออกแบบร้านนะครับ การรับคุกกี้ เห็นการผลิตคุกกี้ หรือแม้แต่อยู่ในแอปก็แล้วแต่ พอทุกอย่างมีแนวทางที่ชัดแล้ว คราวนี้ก็ง่ายครับในการคิดไอเดียและปฏิบัติลงมือทำ